อันนี้ลักษณะเหมือนกัน
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่เหมือนกันเป็นบานคู่
ครับพี่ ครับพี่
ค่ะเพราะว่าสองสองอันเนี้ยที่เป็นบานคู่เนี่ย
ครับ
ในจำนวนเงิน
เอ่อ
ที่ประมูลได้เก้าล้านกว่าบาทก็จะเหมือนกัน
กัน
ส่วนอันนี้ก็เป็นของเก่า
ครับอันนี้ก็คือถอดทิ้งไปเลย
ถอดทิ้งไปเลยแล้วตัวนี้ที่จะดึงขึ้นเนี่ยก็เป็นระบบใหม่
ครับ ครับครับ ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องบล็อกน้ำด้วย
อ่า บล็อกน้ำยังไงคะ
บล็อกน้ำก็คือหาเหล็กมากั้นนั่นนะทำ stop log ลงมากั้นสองฝั่งเนี่ยพี่
เออเออที่เป็นเนี่ย
จะมี มันจะมีช่องอยู่เห็นไหม
ที่เป็นช่องเนี่ยพอ
ครับ พอเวลากั้นน้ำปุ๊บเราก็สูบน้ำออก
อืมสุด
เพื่อเราจะได้ซ่อมพื้นธรณีข้างล่างด้วย
แต่ตอนน้ำเนี่ยตอนนี้น้ำระหว่างตรงนี้และตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับบล็อกแล้วคือเราเราจะสูบน้ำข้างล่าง
บล็อกเอาไว้เพราะนี่น้ำจืด
อันนี้น้ำจืดอันนี้น้ำเค็มใช่ครับ
อันนี้น้ำเค็มท่านรู้ได้ไงท่านชิมเหรอ
เอ่อเรามีเครื่องวัดครับพี่เรามีเครื่องวัด
<laughs> ใช้เครื่องวัดนะ
ครับมีเครื่องวัด
เอออันนี้น้ำจืดอันนี้น้ำกร่อย
ครับครับ
อันนี้อันนี้
เออ แล้วทำไงคะท่าน
อันนี้นี่นี่หนึ่งหน่วยหรือหรือนับรวมกันหนึ่งหน่วย
เอ่อนับรวมกันครับ
นู่น
ท่านแล้วจะทำยังไงให้น้ำมันใสคะท่านนี่น้ำมันดำเลยเนี่ย
เอ่อน้ำมันใสมันต้องช่วยกันหลายๆที่อะครับพี่เพราะว่าจากชุมชนเขาจากโรงพยาบาลจากหมู่บ้านจัดสรร
นะ อืม
บางทีเขาไม่มีการบำบัดนะครับ
เขาไม่ให้ความร่วมมือใช่ไหม
ครับครับ
อืมนึกฝากนะ
อันนี้มันต้องมันต้องช่วยกันหลายหลายภาคส่วนนะครับพี่
อืม
ถ้าจะให้น้ำมันใสอะเนาะ
อันนี้ก็เชื้อโรคเยอะแยะเลยนะ
ครับทางของเราก็พยายามจะเก็บ วัชพืชผสมชวาอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ก็ดูแล้วเก็บดีแล้วเราชอบเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราจะทำเป็นไอ้แบบประเภทตีน้ำขึ้นมาได้อีกไหม
ครับเนี่ย อ๋อ
ทำแบบตีน้ำขึ้นมาด้วย
อ๋ออย่างนั้นอย่างนั้นมันต้องไปอีกหน่วยหนึ่งที่ที่เป็นพวกกังหันลมใช้พัฒนาอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับมันต้องอีกแบบหนึ่ง
อ่าทหารลง อ่า ทำทำทำไว้ริมคลองนี่แต่มันทำยากเพราะหนึ่งบ้านจัดสรรแบบเก่า
ครับ
โรงพยาบาลชุมชนดั้งเดิมมีอะไรทิ้งลงมาในนี้หมด
ใช่พี่ตรงนี้ก็ใกล้โรงพยาบาลนี้ด้วย
บางทีถ่ายมูลถ่ายอะไรน้ำเน่านะนี่โรงพยาบาลนะ
แล้วแล้วในบางบัวทองแล้วเนี่ยบ้านจัดสรรเยอะมาก
อืม
ตลาดก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ
คือเขาไม่ช่วยกันบำบัดมันก็ทิ้งลงมาในคลอง
ใช่ใช่มีตลาดขาย
อืมขายพืชผักผลไม้อาหารสดอะไรเนี่ย
พืชผักผลไม้อะไร ค่ะโอเค
นี่หนึ่งแล้วไหนสอง
พอ
ตัวตัวนี้ตัวนี้คือหนึ่งเจนิของบางบัวทองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพารถนั่งรถตู้ไปดู
ได้
ครับ
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูไปดูหลังคาตรงนั้นก่อนที่ที่ผมลืมออกไป
พอเลยค่ะเธอไม่ต้อง
เพราะนี่ผมผมให้รื้อหลังคาไว้แต่ว่าตอนนี้บานเขา